ในอดีตคุณเคยใช้บริการของรัฐแล้วประสบเหตุการณ์เหล่านี้บ้างหรือเปล่า ต้องตื่นเช้าไปลงแขกแย่งบัตรคิวที่เขต อำเภอ ที่ดิน ขนส่ง โรงพยาบาล เพราะหากไปสายแล้วคิวหมดอดทำธุระแน่นอน หรือตอนยื่นภาษีแต่ละรอบก็ต้องรวบรวมเอกสารกองเป็นตั้งไปสำนักงานสรรพากร กว่าจะได้เช็คไปขึ้นเงินรับภาษีคืนต้องรอนาน เป็นแรมเดือน แถมปัญหาอื่นๆ อีกมากมายในอดีตที่เป็นยุคแห่งอนาล็อก ข้อมูลทุกอย่างอยู่บนกระดาษไม่ถูกนำมาใช้งานต่อ หรือนำกลับมาใช้งานใหม่ เรียกได้ว่าติดต่อหน่วยงานรัฐที่ไร ต้องเขียนใหม่ทุกครั้ง แต่ภายหลังจากที่อินเทอร์เน็ตเกิดขึ้น และมีหน่วยงานที่เข้ามาขับเคลื่อนนโยบาย การพัฒนารัฐบาลดิจิทัล เพื่อให้บริการประชาชน การให้บริการของภาครัฐก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เช่น แอป RD Smart Tax บริการยื่นภาษีออนไลน์ แอปทางรัฐที่สามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับรัฐได้ แอปเป๋าตังที่ใช้เข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ หรือในภาคธุรกิจก็มีเว็บไซต์ bizportal.go.th One Stop Service ดำเนินการได้ทุกเรื่องที่คนทำธุรกิจต้องการ รวมไปถึงมีเว็บไซต์ data.go.th ซึ่งรวบรวมข้อมูลเปิดของภาครัฐมาเผยสู่สาธารณะให้คนทั่วไปได้นำไปต่อยอดใช้ประโยชน์ เช่น ชุดข้อมูลผู้ป่วยโควิด -19 ที่สำนักข่าวต่างๆนำมาทำแดชบอร์ด รายงานข่าวอัปเดตตัวเลขผู้ติดเชื้อ ซึ่งจากการปรับเปลี่ยนบริการต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ และมีการเชื่อมโยงข้อมูลกันในปัจจุบันทำให้ประเทศไทยของเรามีฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า Big Data ซึ่ง Big Data ถือเป็นกุญแจสำคัญในการนำไปพัฒนานวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ หรือที่หลายๆ คนได้ยินกันในชื่อของ AI ที่จะเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาบริการของรัฐ ให้ก้าวไปสู่ยุคการให้บริการแบบ Personalized Service ตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างกันของประชาชนแต่ละคน แล้วแบบนี้ในอนาคต ภาครัฐจะมีบริการอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาข้าม Time Machine ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โดยมาเริ่มต้นกันที่ด้านที่ 1 ด้านการให้บริการประชาชน ที่ AI จะเข้ามาทำให้ทุกอย่าง automatic มากยิ่งขึ้น เช่น หากคุณเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล แล้วแพทย์กรอกข้อมูลในระบบว่า เข้าข่ายได้รับสวัสดิการรัฐ อาทิ ตั้งครรภ์หรือทุพพลภาพ ระบบจะทำการแจ้งสวัสดิการที่คุณจะได้รับ และโอนเงินเข้าบัญชีอัตโนมัติ หรือในกรณีการจ่ายภาษีประจำปี ที่ไม่ต้องวุ่นวายมานั่งคิดคำนวณเอง เพราะเมื่อครบรอบปีจะมี SMS แจ้งเตือนรายบุคคลว่าต้องเสียภาษีเท่าไหร่ มีที่มาจากอะไรบ้าง หรือใครที่ได้ภาษีคืน เงินก็จะเข้าบัญชีให้เลย แบบไม่ต้องเสียเวลามาแจ้งเลขพร้อมเพย์ขอรับคืน ส่วนด้านที่ 2 ด้านการศึกษา เด็กทุกคนจะได้รับ RoboFriend หุ่นยนต์เพื่อการเรียนรู้ที่จะคอยเก็บข้อมูลพฤติกรรม และใช้ AI ในการออกแบบหลักสูตรเฉพาะที่เหมาะกับเด็กแต่ละคน โดยเด็กสามารถเลือกเป้าหมายการเรียนรู้ได้ ว่าต้องการเรียนหลักสูตรตามหาฝัน หรือหลักสูตรบันไดสู่อาชีพในฝัน ซึ่งหลักสูตรตามหาฝันจะเหมาะสำหรับเด็กๆ ที่กำลังค้นหาตัวเองว่ามีความชอบด้านใด อยากทำงานอะไร โดย RoboFriend จะทำหน้าที่เก็บพฤติกรรมการเรียนรู้ความชอบของเด็ก จากนั้นจะนำไปวิเคราะห์ และแนะนำหลักสูตรที่เหมาะสมให้เป็นรายบุคคล พร้อมแนะนำอาชีพที่เหมาะสมกับทักษะให้ ส่วนหลักสูตรบันไดสู่อาชีพในฝัน เหมาะสำหรับเด็กที่ค้นหาตัวเองเจอไวว่ามีความชอบด้านใด และอยากจะมุ่งสู่สายอาชีพ เช่น หากเด็กชายกกรอกว่าอยากเป็นเชฟ ระบบก็จะขึ้นหลักสูตรด้านวัตถุดิบ โภชนาการ ทักษะการประกอบอาหาร ให้เรียนรู้ไปทีละขั้น อีกทั้งยังมีระบบ e-National Portfolio ช่วยเก็บสะสมผลงานนักเรียนในระบบออนไลน์ พร้อมแนะนำจ็อบที่เหมาะกับความถนัดเพื่อตอบโจทย์ตลาดแรงงาน และลดปัญหาแรงงานมีทักษะไม่ตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรมอีกด้วย ส่วนด้านที่ 3 ด้านการเกษตร จะมีการผลักดันให้เกิดการใช้อุปกรณ์ IoT ร่วมกับระบบ AI เพื่อให้เกิด Smart Farm อย่างเต็มรูปแบบ โดยเกษตรกรจะทำหน้าที่หลักในการดูแลควบคุมการซื้อขายเท่านั้น เพราะในการทำการเกษตรแบบ Smart Farm อุปกรณ์ IoT ต่างๆ เช่น ระบบเซ็นเซอร์ติดตามสภาพอากาศ โดรนตรวจสอบแร่ธาตุในดิน จะทำหน้าที่เก็บข้อมูล และส่งไปให้ AI คำนวณแผนการเพาะปลูกให้ พร้อมสั่งการอัตโนมัติไปยังระบบควบคุมเปิดปิดน้ำ และหุ่นยนต์เก็บเกี่ยว เมื่อโดรนตรวจสอบพบผลผลิตพร้อมเก็บเกี่ยว ด้านที่ 4 ด้านความปลอดภัยของเมือง เมืองไทยจะก้าวเข้าสู่ยุค Smart City โดยอุปกรณ์ IoT ที่ติดตั้งตามจุดต่างๆ ของเมือง จะทำงานร่วมกับ AI เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน เช่น Smart Camera ที่มีเทคโนโลยี Image Recognition ใช้ AI ประเมินใบหน้าคนและสิ่งของในภาพ หากกล้องตรวจเจอบุคคลหรือสิ่งของต้องสงสัย ก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่ตำรวจเพื่อเข้าตรวจสอบ รับรองว่ามาไวไม่มาซีนสุดท้ายเหมือนในละครแน่นอน รวมไปถึงประชาชนทุกคนจะมีระบบแจ้งเตือนภัยผ่านช่องทางส่วนตัวรายบุคคล Personalized Warning System ที่หากอุปกรณ์ IoT ทำงานร่วมกับ AI แล้วพบเหตุเฝ้าภัยพิบัติ เช่น กรณีน้ำท่วม ประชาชนบริเวณที่อาจได้รับผลกระทบ จะได้รับ SMS แจ้งเตือน พร้อมข้อมูลการอพยพผ่านมือถือทันที เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น อีกทั้งภายหลังเหตุการณ์จบ ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ได้รับผลกระทบ จะได้รับเงินเยียวยาเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ แบบไม่ต้องลงทะเบียนใด ๆ และทั้งหมดนี้คือตัวอย่างการบริการในอนาคตประเทศไทย ในยุคแห่ง AI ที่เกิดจากการนำ Big Data ข้อมูลมหาศาลในปัจจุบันไปพัฒนาต่อยอด หมดยุคการติดต่อรอรับสวัสดิการจากรัฐ เพราะทุกอย่างจะถูกเสิร์ฟให้คุณแบบอัตโนมัติไม่ต้องรอนาน อยู่ใกล้หรือไกลแค่ไหน ก็ได้รับความดูแลและบริการจากรัฐ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง เสียเวลากิจไปทำเรื่องที่สถานที่ราชการอีกต่อไป มีเวลาเหลือไปเที่ยวชิลอยู่กับครอบครัวเพิ่มขึ้นแน่นอน มาก้าวผ่านจากยุคอินเทอร์เน็ตไปสู่ยุค AI แห่งอนาคตไปกับเรา DGA สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล